สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดิติม สวัสดีค่ะเร็วๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีและสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเนาะ มาพ้อกันอีกแล้ว พ้อกับน้องไอติมอีกแล้ว ติมจะไปไหนอะ เอาเอาเอาไปใช้แล้วเอาเอาเอาไปละไปละ ติมมานี่ เข้าบ้านแล้ว <laughs> อ้าวรองเท้าแม่ลวก ชูจ้าก่อนแล้วติมชูจ้าก่อน มานี่มานี่ ชูจ้า ชูจ้าแล้วชูจ้า โอ้ยเก่งอีหลีเด้ อืมอืมอืม ติมจะไปใส่ลูก จะไปใส่ สวัสดีลุงป่างนะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาช่องน้องไอติมนะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องไอติมด้วยนะคะลุงป้า โอ้ย น้องไอติมสิ ไปซื้อไปเซเว่นนะพี่น้องไปหาซื้อแนวกินก่อน อ่ามีอ่ะมี เอฟ ซี แล้วก็มีอ่ะคนที่เห็นน้องไอติมนะคะเนาะ มีคนทักว่าน้องไอติมอ่ะหน้าเหมือน หน้าเหมือนอ่า ยูจินนะคะพี่น้อง ยูจินลูกสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ คือบ่พี่น้องเอามา เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งคือบ่ <laughs> คล้ายๆนะพี่น้องกับ มันก็จักสิว่าคล้ายบ่คล้ายแบบว่าทรงผมคือกันแล้วก็หน้าแบบมีแก้มเนาะค่ะเนาะ หลายคนก็อาจสิว่าเอ้ยคล้ายๆพี่ยูจินใช่ไหมติม คล้ายพี่ยูจินไหม โอ๊ยปวดแขนแล้วพี่น้อง ปวดแขนคักเดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อกับข้าวแล้วก็เดี๋ยวสิมาป้อนไอติมเนาะ พามาเซเว่นบ่อยากปล่อยเด้พี่น้องมันแล่นจับเอาซุอย่างโลด ติม <laughs> ไอติมจะเอานมขวดนั้นเลยเหรอ วัด เมาบ่ เออ เอาขวดได้นี่เอาขวดหน่อยนี่ลูกเจมเอาขวดนี้อะ ขวดนี้อะ โอเค ขอบคุณค่ะหรือยัง อืม ม้วนแฮง ไปแม่พาไปซื้อกับข้าวไป ซื้อนมเราไปซื้อกับข้าวไป
เดี๋ยววันนี้ก็สิมาเองดอกเนาะ
มาค่ะลุงป้ามากินข้าวกับน้องไอติม น้องไอติมได้ ได้กล้วยมาพี่น้องแล้วก็นม แล้วก็แม่น้องไอติมสีป่อนอ่ะป้าเพิ่นเนาะ บ่มีหยังกินพี่น้อง เนื้อปลานี่แหละ ง่ายสุดละ กินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะน้องไอติมกินข้าวเหนียวได้แล้วเด้อพี่น้อง เป็นขวบขวบกว่าแล้วเนาะค่ะขวบหนึ่งเดือนละ เราจะกินปลาเราก็ต้องระวังกลางนั่นจักหน่อย เย้ <laughs> ตบมือตบมือ เย้ มึงไม่สิปอกกล้วยให้มึงเอากล้วยกินกล้วยบ่ หืม กล้วยบ่ อืม กล้วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง แปดบาทหรือเท่าไหร่นี่แหละในเซเว่น อืมครับ ครับ เห็นบ่ บ่ได้ไปไสคือเก่า อยู่เรือนคือเก่า น้ำติมน่ะ อยู่เรือนคือเก่า เย้ เย้ ฝนคือสิตกนี่พี่น้องมื้อนี้ ครึมครึม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อยู่เรือนคือเก่าบ่มีหมู่เล่นคือเก่า มีแต่คนบอกว่า คิดฮอดน้องไอติมเนาะค่ะ เพราะว่าแม่บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ย้านย้านอ่าย้าน เอฟ ซี เบื่อเนาะค่ะย้านแบบว่าลงไปแล้วบ่มีคนเบิ่งแม่น้องไอติมก็เลยกลายเป็นแบบว่าขี้คร้านแล้วก็บ่อยากลงบ่อยากบ่อยากถ่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าแม่น้องไอติมลงไปแล้วอ่ายังมี เอฟ ซี แบบว่าคิดฮอดแล้วก็แบบคอยคอมเมนต์คอยอ่าให้กำลังใจกันแม่น้องไอติมก็มีแรงอยากถ่ายขึ้นมาอีกนะคะเนาะก็แบบ เออแบบถ้าบ่ได้ลงคลิปต้องโดนเวลาเราลงไปจั่งซี้ก็ยังมีลุงป้าที่เพิ่นน่ะคิดฮอดน้องไอติมคิดฮอดแม่ไอติมอยู่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่ลืมกันพี่น้อง เนาะ เนาะเย้ทุจ้าเบิ่ง อะตึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงอะตึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงมันมักเต้นแฮงนะพี่น้องอะ baby shark ชึดชึดดึดอะ baby shark ชึดชึดดึด อะยิ้มหวานให้ลุงป้าอะยิ้มหวาน ยิ้มหวานแฮงได้ อืมอย่าเห็น ยิ้มหวานทำไงติมยิ้มหวาน เอ้ย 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 Baby shark บ้างนะ Baby shark ชึดชึดดึดดึด baby shark ชึดชึดดึด น้องไอติมกินข้าวเหนียวได้แล้วน้องพี่น้อง ลูก ลูกข้าวเหนียว นักสู้พันข้าวเหนียว เขียวเขียวเพิ่นมีอยู่อ่ะตอนนี้มีสามเหล่มนะคะเหล่มที่สี่กำลังสิโผล่ขึ้น คนที่เกิดมือเดียวกันกับน้องไอติมอะนะคะที่ว่าแม่เพิ่นเป็นหมู่กับแม่น้องไอติมอะ ฟันเพิ่นเต็มเต็มปากแล้วพี่น้อง เกิดสารพี่น้อง มันไม่ใช่จอหายใส่หลอด ให้หลอดนี่นี่นี่ไม่จอหายบางมือ A baby shark ชิดชิดดิด A baby shark ชิดชิดดิด กินข้าวแล้วจะได้กินยาเพราะว่า คุณหมอให้ยามากินอยู่เฮือนนำนะคะ เออเออเออ อันนี้นั่งนี่นี่แม่จอให้นะ เอากินทั้งข้าวกินทั้งนมเลยปะเนี่ย จะได้ขี่ดีๆกินข้าวเหนียวมันย่อยยากอะ ให้น้องกินนมเปรี้ยวได้เนาะเนาะ แซ่บปะ เย้ แซ่บลี แซ่บอีหลีได้ ไปโรงพยาบาลคุณหมอกับว่า คุณหมอพยาบาลคุณกับว่า หน้าเหมือนพี่ยูจินเลยเห็นปะ ทรงผมขายกันพี่น้องทรงผมหรอกอะ เป็นคนแบบว่ามีเก็บนะเป็นเด็กอ้วนเนาะ น้องยูจินน่ะก็น่ารักน่ารัก อ่ะยูจินน่ะเกิดปีเดียวกันกับน้องไอติมเนาะค่ะแต่ว่ายูจินน่ะเกิดก่อนสามเดือนพี่น้องสามเดือนสองเนี่ยนะมันไอติมจำไม่ได้ พอแล้วลูกที่เขา เกิดก่อนสองสามเดือน หืมยังไม่ใช่ปากก่อน มันเขาก็ลูก นั่งดินั่งดิ นั่งดิ อืม เหมือนยัง เออนี่ดิ ไม่หานี่ อืม อันนี้บ่นั่งแล้ว ปีน ขอกแล้วบ่อยู่แล้วตอนนี้ก็คือ ปีนได้เบิดทุกอย่าง ปีนแล้วก็รื้อของ ห้องนี่เก็บต่อให้เก็บจักรอบก็รกคือเก่า รื้อของพี่น้อง รื้อปีนปีนของ โอ้ยหน่วย อันนี้ไอติม แม่ต้องคอยเบิ่งแบบว่าอันนี้แน่นะคะเนาะ เบิ่งแบบใกล้ชิดแน่ อ่ะกินน้ำก่อนอ่ะกินน้ำก่อนอ่ะ อ่ะกินน้ำโชว์กินน้ำโชว์ลุงป้านะเร็วเร็วเร็ว กินน้ำโชว์ลุงป้าก่อนเดี๋ยวให้กินกล้วย แอะแอะ กินน้ำไอ้คำหนึ่งไอ้แม่แกะให้เดี๋ยวแม่แกะให้ นี่ หอมหอมกล้วยเซเว่น แม่หน่อยติมมักกินนะแต่ก่อน อืม อืม อืมยามมาไกลๆให้ลุงป่าเบิ่ง มาไกลๆโลด กินน้ำแล้วลูก น้ำเร็วๆ โอ้ยกินคำใหญ่ติดคอได้ ติดคอได้ เจ็บปะ หืม เปื่อนด้วยนี่นะเปื่อนแม่กะสิ อ่ะกินน้ำก่อนลูกมันสิติดคอเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนอ่ะกินน้ำให้แม่ก่อน เอาแต่ใจเจ้าของให้พี่น้องกินน้ำก่อนเอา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  เอาแต่ใจเจ้าของ ลูกลูกลาวนี่มันเอาแต่ใจเจ้าของเนาะ ลูกลาวลูกเคิงนี่เอากินกัดคำหน่อยๆตีนติดคอ อืม เย้ทุจ้าทุจ้าแม่ก่อนเร็วเดี๋ยวลุงป่าชิบาน้องไอติมเป็นเด็กหน่อยนิสัยบ่ดีเลยลูก อืมอืม ถ้ายามอยากให้เพิ่นทูจ้านี่ถ้าเพิ่นบ่อยากเฮ็ดก็คือบ่เฮ็ดเลยพี่น้องก็ปัดมือออก ต่อให้หิวนมปานใดก็สร้างถ้าบอกให้ทูจ้าบ่ทูกูสิให้จังซั่นล่ะ บ่ แม่นอยู่บ่ บอกลุงป้าเบิ่งแม่นบ่แม่เว้าแม่นบ่ แม่นบ่ เอาแต่ใจเจ้าของ อยู่โรงพยาบาลน่ะก็เมื่อยเมื่อยเลยพี่น้อง เป็นไปได้ขออย่างเดียวเลยขออย่าให้ลูกป่วยนะพี่น้องเมื่อยเมื่อยทั้งกายเมื่อยทั้งใจ สงสารลูกมันนะ แม่น้อยติมก็ว่าเอาไปเล่นบ้านแหน่ แม่น้อยติมก็บ่อยากเดินทางพี่น้องเมื่อย แต่สิกลับอยู่เนาะค่ะกลับปีใหม่อยู่เนาะ อีกสามสี่เดือนก็ได้เมื่อแล้ว สามสี่เดือนก็ได้เมื่อแล้วจะกินจนหมดเลยเราติมอ่ะกินกล้วยก่อน อ่ะ ใส่ละเนื้อ มันนี้ กินกระตำหมกหูเสร็จ ทอดทอดปลานิล ทอดกินข้าวอีกในคำหนึ่งคำหนึ่งในคำหนึ่งอุ้ยพี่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  น้ำ จะเอ๊ะ จะเอ๊ะมั้ง พี่ไปแล้ว อืมกินน้ำให้แม่นะเอา กินน้ำให้แม่นะเอาเอออันนี้ น่ะมันนมไหมลูก กินนมเบิดขวดแล้วไปแม่นสิป้อนยาละอิ่มแล้วบ่ กินหลายคำอยู่เด้ ทั้งกล้วยทั้งนมทั้งขาวโอ้ยเก่งตบมือเย้ หนาคือดาราป่ะลูกหนาคือลูกดาราป่ะติม หน้าเหมือนพี่ยูจีนเลย ยูจินเขาตาหักเด้ อืม น้องไอติมก็น่ารักเหมือนกัน อีกคำหนึ่งอ่ะอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอิ่มแล้วได้อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว อีกคำหนึ่งโอเค เย้ตบมือ ตบมือ อะถึงดึดชึงดึดชึงดึดชึงอะถึงดึดชึงดึดชึงดึดชึงอะถึงดึดชึงอะ baby shark ชุดชื่อดึดดึดอะ baby shark หืมเอิ้นแม่มึงเร็วเอิ้นแม่ก็ยังมาทันได้อยู่ใด เอิ้นแม่เอิ้นพ่อบ่ทันได้แต่ว่าจะเอนะเว้าได้ จะเอนะเว้าเป็น จะเอเห็นปะ บ่ได้เว้าได้แม่คำแรกเด้ แบบว่าจะเอคำแรกได้ จะเอ จิบ เอาไปละไปละไปละแล้ว อืม อ่ะนั่งเบิ่งนี่นั่งเบิ่งนี่นั่งเบิ่ง ไปใส่ อย่าไปเฮ็ดโทรศัพท์แม่ได้ อาจะเอนะจะเออ้าย ไอ้ดิม อย่าทำอย่าทำ อืม อืม อย่าทำนะมันจะตกมันจะตก อยากได้ อยากได้ขาตั้งกล่องแม่นะพี่น้อง เตรียมแซ่บปะ ฮะ แซ่บปะ ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานยิ้มหวาน เฮ้ยดังขึ้นแมบแต่ดัง ฮะ ยิ้มหวานโอ้ย <laughs> ยิ้มหวานนะ อาจะเอ จะเอเป็นบ่ อาจิม จะเอเป็นบ่ อุ้ยใครมาใครมาจิมใครมา เออหัวเหลืองไหมหัวเหลือง เอ้ย <laughs> ไม่ใช่อนาง ไปดูไปดูไปดูใครมาไปดูดิเดินไปดูดิ พ่อมาหรือเปล่า ไปเดินไปดูนู่นนู่นนู่นไปดูไปดูเออ ไปดูไปดู อืมขี่ม้าเบิ่งนะขี่ม้าเบิ่งเร็วขี่ม้าหรืออิหยังอะม้าหรือสิงโตขี่เบิ่งเออก๊อบก๊อบก๊อบเบิ่งเร็วขี่เบิ่งเร็วขี่เป็นบ่แล้วเร็วขี่ให้ลุงป้าเบิ่งเร็วเออเออเก่งอะโยมมันนิยมอะถึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงอะถึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงขี่ม้าก็เป็นขี่สิงโตบ่หรือหยังเสือจ้าลูกอมเขาไว้ด้วยนะอมไว้ให้หยังเขาเตรียมอะขี่เบิ่งอะโยมเบิ่งเบิ่งโยมเบิ่งอะถึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงอะถึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงเว้ยอ้วนม่วนเอ้ยนี่มันก็ถึกตาเจ้าของอย่าลูกยิ้มหวานให้แม่ก่อนยิ้มหวานบัดหนึ่งเร็วยิ้มหวานกันเร็วแม่สิไปแล้วเร็วแม่สิไปป้อนยานู่นล่ะเร็วเร็วสวัสดีลุงป่ากันเร็วยิ้มหวานฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องไอติมด้วยนะคะเร็วเบาเร็วน้องไอติมหนึ่งขวบหนึ่งเดือนแล้วเออยิ้มหวานมึงลูกกินน้ำกันเร็วกินน้ำก่อนน้ำกันเร็วหืมลุงป่าบอกว่าคิดฮอดไอติมคิดฮอดไอติมแห้ง <laughs> โอเคค่ะพี่น้องแม่น้องไอติมกะอ่าสิขอตัวลาไปแล้วเนาะสิไปหาหลานขนนมหาปอนยาไอติมก่อนนะคะมาเร็วๆมาเร็วมาบัดดีลุงป่ากันเร็วบัดดีลุงป่าก่อนคลิปนี้แม่น้องไอติมกับน้องไอติมกะขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อมาพอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว ไอติมแย่งสวัสดีค่ะบ๊ายบาย